อ๋อไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ครับ เห็นอย่างนี้ดิฉันก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนระดับหนึ่งอยู่นะ วันนี้ทำเนื้อผัดพริกแกงค่ะ มันไม่ใช่ผัดพริกแกงดิวันนี้เราทำอะไรนะคั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งที่ไม่มีตะไคร้แค่คิดถึงหนูหนูก็ดีใจแล้ว พี่เพียวไม่ได้ทำอร่อยหรอกทุกคน แต่เครื่องแกงมันอร่อย อันนี้ก็ไม่เถียงนะที่บอกคนทำสวยอะ ตาเป็นอย่างนี้ ทำอะไรอยู่คะ กินข้าวกันหรือยังคะมาเติม
เติมแล้ว
อ้าวเติมแล้ว เกือบแล้ว เกือบได้ไปฟอกไตแล้ว <laughs> พี่เพียวคะแม่ขอติดทนแล้วพี่เพียวขอมีสิทธิ์คิดถึงได้ไหม <laughs> เขาเรียกตานีเตเนตานา เบอร์ฮาน <laughs> เสียงเสียงเราใส่เสื้อไว้ในอะแดนส่งกำลังใจให้เพลเพลและบอบอด้วยนะคะ